สวัสดีค่ะ ชาวเกษตรกรไร่มันสำปะหลังทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาคือเก่าค่ะ พบกับออนซอนอีสานพี่พี่เพ็ญเนาะค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเขมรให้ฟังเนาะค่ะ มันมีผลกระทบแบบใด อันกับปิดชายแดน จากความตึงเครียดเนาะค่ะ ของสถานการณ์ชายแดน เมื่อรัฐบาลกัมพูชาออกคำสั่งห้ามนำเข้าผักผลไม้จากไทย ส่งผลให้เกษตรกรฝั่งไทยได้รับความเดือดร้อนเพียงไม่กี่วัน กระทรวงพาณิชย์เพิ่นก็ว่า โดยสั่งให้กรมการค้าต่างประเทศควบคุมการนำเข้ามันสำปะหลังจากกัมพูชาเนาะค่ะ อย่างเข้มงวดเลยค่ะ เพื่อปกป้องเกษตรกรไทยเพิ่นว่า รักษาเสถียรภาพราคาในประเทศไทย เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่ขึ้นจักเทื่อ แต่ว่าช่วงนี้มันกำลังเริ่มขึ้นเด้อพี่น้อง ขึ้น 3 บาทได้เด้อยู่ชัยภูมิเนาะค่ะ 3 บาท 10 สตางค์นะคะ ขึ้นก่อนหมู่เลยจ้ะ อยู่ชัยภูมินั่นน่ะ ผู้ใดอยู่ชัยภูมิก็ดีใจนำแหน่เด้อจ้ะ ที่ได้ราคามัน 3 บาท 10 สตางค์เนาะค่ะ หลายๆ พื้นที่อาจจะขึ้น แต่ว่านำข้อมูลมาจากอันชัยภูมิเนาะค่ะ ข้อมูลนี้มาจากชัยภูมิเด้อพี่น้อง ส่วนเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดโคราชเนาะค่ะ โรงแป้งพีวีกอนนะคะ 30% เพิ่นจะรับซื้ออยู่ 2 บาท 60 เนาะค่ะ โรงแป้ง TYY อำเภอเมืองยโสธรนะคะ เชื้อแป้ง 30% เพิ่นสิอยู่ใน 2 บาท 85 เนาะค่ะ ส่วนแป้ง 25% เพิ่นจะรับซื้ออยู่ 2 บาท 45 เนาะค่ะ ส่วนราคามันเนาะค่ะ จะขึ้นนำทุกมื้อทุกมื้อจ้ะพี่น้อง ทางใดราคาขึ้นแน่กะพิมพ์มาบอกกันแหน่เด้อจ้ะ หันมาทางกัมพูชาเนาะบัดทีนี้ แหล่งผลิตมันสำปะหลังที่สำคัญของกัมพูชาส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดติดชายแดน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีสภาพดินและภูมิอากาศเหมาะสมกับการเพาะปลูกมันสำปะหลังเนาะค่ะ ในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดมากๆ นั้น ราคามันจะผันผวนขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และอุปทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปริมาณการรับซื้อจากโรงงานแปรรูปในประเทศไทยเนาะจ้ะ ซึ่งเป็นตลาดหลักในการส่งออกมันสำปะหลังของกัมพูชา การปลูกมันสำปะหลังมีเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังในประเทศกัมพูชาหลายแสนคน มันสำปะหลังของประเทศเขมรเนาะค่ะ ส่วนใหญ่นี่จะถูกนำไปแปรรูปเป็นมันเส้นและมันอัดเม็ด เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ แป้งมันสำปะหลังและเอทานอลโรงงานแปรรูปส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดที่ติดชายแดนกัมพูชาเนาะจ้ะ เช่น สระแก้ว บุรีรัมย์ และสุรินทร์ นอกจากนี้ยังมีโรงงานแปรรูปในประเทศเวียดนาม ช่องทางการส่งออกที่สำคัญที่สุดคือผ่านด่านพรมแดนทางบกกับประเทศไทย ด่านที่สำคัญได้แก่ด่านปอยเปตเนาะค่ะ ช่องจอม จังหวัดสุรินทร์ และด่านพนมเปญ บ้านแหลม จันทบุรี การส่งออกไปยังเวียดนามจะผ่านด่านช่องบกในภาคตะวันออกของกัมพูชา ส่วนการส่งออกไปจีนมักจะผ่านเวียดนาม หรือขนส่งทางเรือ ผ่านท่าเรือสีหนุวิลล์ มาฟังความเดือดร้อนของการปิดด่านการควบคุมนำเข้าเนาะค่ะ เมื่อประเทศไทยประกาศปิดด่านพรมแดน หรือใช้มาตรการควบคุมการนำเข้ามันสำปะหลังอย่างเข้มงวด เพื่อจำกัดหรือกำหนดเงื่อนไขที่ซับซ้อน จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงเป็นวงกว้างต่อเกษตรกรกัมพูชาเนาะค่ะ เมื่อในเขมรบ่สามารถส่งมันสำปะหลังตลาดหลักในไทยได้ ปริมาณมันสำปะหลังที่ล้นตลาดภายในประเทศ จะทำให้ราคาตกต่ำอย่างมากเลยจ้ะ บางครั้งถึงขั้นบ่คุ้มทุน บ่คุ้มกำไรเลยจ้ะ ในการเก็บเกี่ยว เพราะว่ามันทุนหลาย ส่งออกก็บ่ได้ สาเหตุมันสำปะหลังในประเทศเขมรเน่าเสียหาย ก็เพราะว่าไทยปิดด่านชายแดน บ่ให้เขมรนำเข้าเนาะค่ะ มันสำปะหลังนี่เป็นพืชที่เน่าเสียได้ง่าย หากเก็บไว้ดนๆ เกษตรกรต้องเร่งระบายผลผลิต ทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมากมายเนาะค่ะ เฮาต้องเร่งการผลิตออกให้มันได้ เพราะว่าน้ำท่วม ผลของน้ำท่วมนี่มันเสียหายมากๆ เลยจ้ะ เกษตรกรที่กู้ยืมเงินมาลงทุนในการเพาะปลูกต้องเผชิญกับภาระหนี้สินที่บ่สามารถชำระคืนได้ เพราะว่ามันบ่มีราคาเนาะค่ะ อุตสาหกรรมต่อเนื่องที่เกี่ยวข้อง เช่น แรงงานขนส่ง และพ่อค้าคนกลางได้รับผลกระทบจากการหยุดชะงักของการค้าเนาะค่ะ แต่สหรัฐกัมพูชาตระหนักถึงปัญหานี้ และพยายามหาแนวทางแก้ไขมาโดยตลอดมาเลย ซึ่งพยายามเจรจากับทางการไทย เพื่อขอให้เปิดด่านพรมแดนเนาะจ้ะ แต่ว่าไทยก็บ่เปิด มื้อนี้ก็ได้มาแจ้งราคามันสำปะหลังเนาะค่ะ ในสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังจังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะ เชื้อแป้ง 30% เนาะค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 3 พฤศจิกายน 68 เนาะจ้ะ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เชื้อแป้ง 30 สิอยู่ในราคา 2 บาท 65 เนาะค่ะ อำเภอปักธงชัย 2 บาท 65 เนาะค่ะ แล้วก็อำเภอบัวใหญ่ 2 บาท 80 สตางค์ อำเภอสีคิ้ว 2 บาท 70 เนาะค่ะ ส่วนอำเภอชุมพวงเนาะค่ะ 2 บาท 55 สตางค์เนาะค่ะ อำเภอหนองบุญมาก 2 บาท 70 สตางค์เนาะค่ะ อำเภอครบุรี 2 บาท 65 สตางค์เนาะค่ะ อำเภอเสิงสาง 3 บาท 5 สตางค์เนาะค่ะ อำเภอพิมาย 2 บาท 60 สตางค์เนาะค่ะ อำเภอด่านขุนทด 2 บาท 90 สตางค์นะคะ อำเภอขามทะเลสอ 2 บาท 70 ค่ะ อำเภอชุมพวง 2 บาท 55 สตางค์ค่ะ ส่วนในเขตพื้นที่อำเภอน้ำยืนเนาะค่ะ โรงแป้งเอี่ยมอีสานจะรับซื้ออยู่ 2 บาท 75 สตางค์ค่ะ มื้อนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่รับฟังและรับชมกันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขออำลาพาจากไปก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ